สวัสดีครับพบกับ Hill TV ครับ เรามาเล่นเกม Darkest Dungeon นะครับหรือว่าเกมนรกมาเยือนใน dungeon เองนะครับเข้าดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ค่ะวันนี้ผมมีพิเศษไหมครับ เป็น ภาษาไทยเลยนะครับ อาจจะแปลไม่หมดนะครับ แฮมเล็ตนะครับไปครับเก่งผมจะบอกแตกต่างก่อนไม่เล่นเกม ผมจะเอาให้ผ่านครับ
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
สองเก้าสอนน้ำมัน การ90%ยังไง มันอยู่ในสู้เท่าไหร่ นี่การต่อสู้อยู่อ่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้นี่ โอเคไป อันนี้ก่อนไหม ลูกเผาเหรอ ระเบิดไป
Finding the stuff is only the first test.
ได้ ตังมาหนึ่ง
Now it must be carried home.
เฮ้ยมองเห็นกับดัก ยังหลบได้ใช่ไหม ขอแสงสว่างหน่อยนะ หิวกินปะ โอเคสวย อันนี้กลับมาสี่ เด็กหน่อย ลงล่างไป ฮะแมงมุมเหรอ สัตว์ตามไป เข้าพิษใส่ ติดพิษไป ตายไปนี่
Another one falls.
ตายไปเลยนี่ ปาไปนี่16
Begone, fiend!
โอ้โห7ตายไป7โอเคสวย
Another abomination cleansed from our lands.
ขึ้นมาก่อน ไม่มีอะไรวะ โอเค โอเคสมบัติ กลับไปโอ้มันไม่มีอะไร บน น่าจะมี monster อีกแล้วเหรอ มันไม่มีอะไรดิ โอเค ยอมหลีกเลี่ยง monster หาสู้อีก หา stun ไปเลยรัวๆ buff 3ก่อน ไว้นี่เลย ฟันตัวหลังเลยทำให้เราเครียด
Back to the pit.
ไปเลย2ตัว ไปเลย หาไป 2
Executed with impunity.
ปู่พูดยับปู่โอ๊ย เครียดเลยกูปู่เข้ามา หลบได้สวยถึงกับพระราม10อีกแล้วหลบได้สวยน้ำองุ่น ตามไปเลย ตามไปซะ
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
ตามไปเลยนี่สวย
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
ของมี แล้วหามาอีก2เป็น6อาหารเลือดไหลเหรอ ชึบ ก็เดินกลับไป โอเคไฟจะดับแล้วเหรอ เหลืออีก5ห้อง โอเค เยอะจังวะ เหลือ1 2 3 3ห้อง โอเคปะ ลงล่างดีกว่า เฮ้ย เอากำลังก่อน ไม่มีอะไร โอเค ทาเดอร์ อ๋อ โอ้มาเริ่มก่อนด้วย ดีปั๊บ เลือดไหลไปเลย โอ้ตัวเข้าไป3ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลย อ้าวคิดเข้าติด2หลบได้เว้ยยิงไม่โดน ตีธรรมดานี่ แหละตายไปแล้วหนึ่งตัว
Press this advantage. Give them no quarter.
ไปเลย เหลือ3เดี๋ยวพวกนี้แต่ไม่ได้สับเสืออะไรเนี่ย มีปืนอีก โอ้2 3 1 1 8เดี๋ยวมันก็ตามเอง เลือดไหล เลือดไหลไปเลย
Eradicated.
ตามไปเลย
Their formation is broken. Maintain the offensive.
พอ10%นะจ๊ะ โอเคผ่านแล้ว
The great ruins belong to us, and we will find whatever secrets they hold.
2 3เร็วรัว ไป หวาดระแวง น้องนันที่มีความชำนาญ โอ้ย
The man is slave to the beast, and the beast is slave to the moon.
นะครับเราจะเจอกันแล้วชมสกายฮีครับคุณสกิมบ๊ายบายครับ